วันนี้ผมเลือก ผมเลือก BBL มา
ครับผม
นะครับ ก็ยังคงเป็น story ที่คล้ายกับช่วง week ที่แล้วที่เคยหยิบมาแนะนำก็คือเชื่อว่า BBL เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในธนาคารที่ ได้ประโยชน์มากที่สุดจากเรื่องของการลงทุนนะครับรอบใหม่ของทั้งภาครัฐแล้วก็ของภาคเอกชนนะครับ
อืม
งบประมาณเองก็ไม่ได้ล่าช้าเหมือนปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามภาพเศรษฐกิจเนี่ย
ใช่
น่าจะเห็นการทยอยเติบโตเร่งตัวขึ้นนะครับในช่วงตั้งแต่ครึ่งหลังปีนี้นะครับต่อเนื่องในช่วงปีหน้าเลยแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเอาเป็น
ครับ
sentiment บวกอ่อนๆจากเมื่อวานนี้ก็คือเอ่ออาจจะมีเรื่องของพาเวลนะครับที่เล่าไปช่วงต้นรายการว่า
อืมที่มา อืม
เขาเหมือนส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่ได้ต้องรีบลดดอกเบี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นการ
อืม
rotate
อา
บ้างเหมือนกันจากไฟแนนซ์ที่เมื่อวานนี้บวกกันคึกคักเนี่ย
อืม
นะอาจจะเวียนมาที่แบงก์บ้างวันนี้อาจจะมี
แบงก์อา
sentiment นะครับเพราะว่า เรื่องของกนง.เองในเดือนตุลาเนี่ยเราก็เชื่อว่ากนง.เนี่ย
ไม่ลดดอกเบี้ยอะไร ไม่ลด
เดือนเนี้ย จะยังไม่ลด
อา
นะครับ assumption เราเนี่ยคือไม่ลดทั้งปีเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการประชุมกนง.ออกมาแล้วไม่ลดแล้วเสียงยังเป็นหกต่อหนึ่ง
อืม อืม
เหมือนเดิมคือยังแข็งอยู่เนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นบวกกับกลุ่มแบงก์
ธนาคารโดยรวม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า BBL น่าจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์แล้วก็มีเรื่องของปัจจัย เสริมตรงเนี้ย
อืม
ที่ช่วยหนุนอยู่นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ valuation BBL เนี่ย เทรด
Price per book
price to book นะฮะ ศูนย์จุดห้า เท่า เนี่ยนะ
ต่ำมาก ๆ นะ
เปิดกราฟให้ดู ศูนย์จุดห้า เท่า
โอ้โฮ
ในอดีตเนี่ย ช่วงเอาไม่ต้องแบบเอาไม่ต้องปกติแบบสมัยเมื่อก่อนที่แบบโอ้โหเกือบเท่าได้นะเอาว่าปีสองปีที่แล้วเนี่ย ก็มีประมาณสัก ศูนย์จุดหกห้า
ศูนย์จุดหก อะอา
นะครับหรือถ้าย้อนไปช่วงก่อนโควิดเนี่ย ต้องมีแบบใกล้ๆหนึ่ง นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
<chuckles>
นะเหมือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สำหรับตัว
อืม
BBL โอเคอาจจะหลายคนจะมองว่าก็เทรนดอกเบี้ยมันขาลงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้มองในแง่ของภาพเศรษฐกิจด้วยว่าถ้าเศรษฐกิจไทยดีขึ้นเนี่ย
อา อืม ถ้าจะดีขึ้น อืม
สำรองลดลงโลนโกรทอาจจะ
อา
ดีขึ้น
Loan Growth ดีขึ้น
นะครับน่าจะออฟเซ็ตกับดอกเบี้ยที่อาจจะมีโอกาสลดในอนาคตได้ซึ่งบ้านเราเนี่ย
ดอกเบี้ย
ไม่มีทางที่กนง.จะลดแบบตามเฟดแบบโอ้โหเฟดลดเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์กนง.ลดตามไม่มีลดเต็มที่นะผมว่าหนึ่งครั้งหรือ
อืม ใช่เราจะลดตาม
สองครั้งแค่นั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าปัจจัยอื่นน่าจะมาออฟเซ็ตประเด็นตรงนี้ได้นะกับอีกอันนึงที่เอ่อน่าจะมี ผลเหมือนกันที่จะหนุนได้ก็คือเรื่องของ ตัววายุภักษ์นะครับที่อย่างที่บอกว่าที่จะเริ่มลงทุน ในวันนี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าบี
อืม BBL ก็อยู่ในนั้นเปล่า?
บีแอลเนี่ยน่าจะอยู่ในข่าย
อืม อยู่ในข่ายเลยนะ
นะครับเพราะว่า ปันผลของ BBL เนี่ย ณ ปัจจุบันก็ประมาณสักใกล้ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกลมๆนะเกือบๆห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ต่อปีนะครับเอ่ออยู่ในข่ายอยู่ในเรดาร์อยู่แล้ว เพราะว่าวายุภักษ์เขาเอ่อ
ต้องสูงกว่าสาม
จะจ่าย สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย BBL ให้ Dividend Yield ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า
บวกกับเอ่อถ้าเศรษฐกิจไทยดีตามที่คาดนะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ
อืม ครับ
เข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็เชื่อว่า ยังไง ศูนย์จุดห้า เท่าบุ๊กเนี่ย ถูกเกินไปนะครับเราก็เลยคิดว่าน่าสนใจนะครับราคาหุ้นเองลงมาใกล้ๆกับแนวรับนะครับโซนประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
ถูกไป
หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะแล้วเริ่มมีเด้งกลับเมื่อวานนี้
อืม
ดังนั้นมีโอกาสฟื้นขึ้นไปที่โซนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับในระยะสั้นนะแล้วก็แนวต้านหลักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ไฮเดิมนะครับวันนี้ก็เลือก BBL เป็นหุ้นเด่นนะครับ
ครับผม ราคาเป้าหมาย ร้อยแปดสิบสี่